นี่
เชิญค่ะ
โอ้โหแม่ปุ๋ยเข้ามาแม่ปุ๋ยแอบเห็นอะไรยิ้มแย้ม ห้องก็จะแบบกว้างๆนี้เลยนะทุกคน ห้องค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ น้ำกระจายเลย
yimyam tv
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราอยู่กันที่พัทยา พาหนูยิ้มหนูแย้มมาเที่ยวพัทยานะคะ แล้วก็แม่ปุ๋ยก็พักที่นี่เลยค่ะ Centre Point Prime Pattaya นะคะ เขาบอกว่าที่นี่นะ ครบจบที่เดียวเลย แถมยังเป็นโรงแรมห้าดาวอีก และที่สำคัญนะ อยากจะบอกว่ามาถึงโรงแรมปุ๊บ เราจะเจอสนามเด็กเล่น อยู่ตรงหน้าโรงแรมเลยนะคะ อยู่ข้างหลังตรงนี้เอง และตรงนี้นะคะคือโรงแรมของเรานะคะ ทุกคนสนามเด็กเล่นอยู่ ข้างหน้านี่เองค่ะ เป็นยังไงปะ
Let's go!
โอ้โหหนูยิ้มหนูแย้ม ไม่เล็กเลยนะ อยู่ตรงข้ามโรงแรมเนี่ยโรงแรมของเรา ไหนใครจะลงตรงไหน ลงสไลเดอร์เลย เตรียมตัวนะ
Okay.
พร้อมกัน นี่ โอ้โห หนูยิ้มจะลงตรงนี้เลยเหรอ เย้ วิ่งวิ่งขึ้นมาเลย ว้าว ตรงนี้คือแบบปีนหน้าผาเลยนะ โอ้ยมีรถดุกดิกด้วย หนูยิ้มหนูแย้ม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่มานี่ให้ทาย ให้ทาย นี่คือตัวอะไร ปลาวาฬนะ หนูแย้ม พ่อพ่อมันนี่คือหมากฮอตใช่ไหมเออหมากรุกยักษ์ ว้าว โห ยกกันแบบเป็นแท่งๆอย่างนี้เลยเหรอ เจ๋ง พ่อบอมเจอลังนก ชิงช้าลังนก อ้าว เดินหนูยิ้มหนูแย้มแย่งไปแล้ว หุยลมพัดเย็นๆ โอ้ยมีตรงนี้ด้วย นี่น่ารักดี ให้นั่งพักชิวๆร่มรื่นด้วย
Wow!
เอานะ หนูแย้มเล่นดุกดิกนะ เราขับรถดุกดิกนี้สามารถขับได้ทั่วเลยนะคะ เดี๋ยวลองดูนะ สนามดุกดิก ไปแล้ว ยิ้ม ยิ้ม ระหว่างที่รอห้องนะคะ เราก็มาเล่นตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ เด็กเล็กก็สามารถปีนขึ้นได้นะคะ ไม่สูงเลยนะคะอ่ะหนูแย้มจะปีนขึ้นตรงนี้นะคะ ไหวไหมไหวไหม
Aha!
สบายมาก แล้วหนูแย้มจะลงที่เดิมเหรอคะ เย้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโรงแรมนะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยพาไปดูบรรยากาศนะคะว่าโรงแรมนี้มีอะไรบ้างนะคะไปไปกัน และตอนนี้นะคะเราจะพามาชมวิวนะคะที่ห้องซีวิวเล้านะคะ
ชั้นที่สิบสอง
ยาเป็นยังไงคะ
เชิญเลยค่ะ
โอ้ที่นี่มีแบบของเล่นกรุบกริบกรุบกริบให้ทานด้วยนะคะ
กาแฟ
และนี่นะคะ
น้ำ
เป็นวิวนะคะ ว้าวเป็นห้องกระจกและทริปนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มไม่ได้มาคนเดียวนะคะหนูยิ้มหนูแย้มมากับพี่ๆนะคะสวัสดีค่ะ พี่ๆพนักงานมาด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยพาไปดูดีกว่าเพราะว่าที่นี่อยู่ชั้นยี่สิบปอนด์เลยนะดูสิ โอ้ เนี่ยแม่ปุ๋ยจะพามาดูทะเลค่ะทุกคนดูเห็นวิวทะเลเลย
อ๋อ
เจ๋งมาก อืมยิ้มแย้ม อืมมีตู้กดด้วย มีตู้กดขนม มีมาม่ามีน้ำด้วยนะ โอ้สุดยอดเลยดูพ่อบอม มีขนมนี้ด้วยนะหนูยิ้มหนูแย้มหนูแย้มชอบขนมขาไก่ไม่ใช่เหรอ แต่พ่อบอมดื่มน้ำที่นี่นะคะแม่ปุ๋ยนะชอบมากๆเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเดินทางสะดวก เพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองพัทยาเหนือเลยติดถนนสุขุมวิทเลยที่แม่ปุ๋ยบอกเห็นไหมคะติดถนนเลยนะคะ เราจะเดินทางไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ก็สะดวกสบายนะคะ
Yes!
เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องพัก กันนะ
ใช่ว่าห้องเราเป็นยังไง
ว่าเรา ห้องเราเป็นยังไงนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันค่ะ นี่ค่ะนี่คือห้องเรานะคะเรียกว่าแกรนด์สวีทนะคะ
เชิญค่ะ
โอ้ โห แม่ปุ๋ยเข้ามาแม่ปุ๋ยแอบเห็นอะไรยิ้มแย้ม
โอ้โห ฮารุฮารามาก
หรูหรามาก เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูกันนะคะนี่แม่ปุ๋ยพุ่งตรงมาตรงนี้เลย ว้าวมีอ่างใหญ่มากมีบ้านบอมด้วย เจ๋งแล้วก็นี่ดูวิวดูวิวซะก่อน
โอ
มองเห็นวิวทะเลด้วยนะพ่อบอม
้ ห้องใหญ่มาก
โอ้ ห้องใหญ่
ดูดูห้องนงห้องน้ำดูดีมาก
โอ้ยแยกเป็นสัดเป็นส่วนเลยอะ
อู้เป็นห้องใหม่นะเนี่ยห้องใหม่สวยงามมาก
อ่างอาบน้ำใหญ่มาก โอ้ยห้องใหม่นะทุกคนมีจุดแยกอาบน้ำเลยนะแยกกับชักโครกเลยนะโอ้ยชักโครกเหมือนญี่ปุ่นเลย
อันนี้ ใช่
โอ้
ดูห้องดูห้องนอน
ย โอ้ยห้องนอนเตียงใหญ่มาก
ใช่
เตียงใหญ่กว่าปกติเลย
ว้าวนุ่ม นุ่มเลย
ลองกระโดดดูหนึ่งสองสาม นี่หนึ่งสอง
ว้าว
นี
ว้าว
่
ทีวีตู้เย็นแอร์อ่า
มีทีวีมีแอร์อะไรหมดเลยอ่ะ
มีมิซูด้วย
อบอุ่น โอ้ยมีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะแม่ปุ๋ยชอบมากจุดตรงนี้ค่ะ
โอ้โห
ที่เก็บเสื้อผ้าฮะ
โอ้โห นี่พ่อบอมชอบสุดๆเลย
โอ้จุดมีแก้วไวน์อะไรด้วยนะ
ชุดกาแฟทุกอย่างอยู่นี่หมดเลย
เป็นจุดชงกาแฟกระติกน้ำร้อนมี
น้ำชา แล้วดูนี่
มีโอ้ดูยิ้มหนูแย้มมะพร้าวสองลูก
และที่สำคัญดู
ใหญ่เลย
living room ห้องใหญ่มาก
โอ้โห สบ เลยนะ
ใช่
ว้าว มีที่ล้างมือด้วยอ่ะ
ก็คือหมายถึงว่าเวลาสังสรรค์นั่งกันตรงนี้เข้าใจไหมนั่งกันตรงนี้ปุ๊บอยากล้างผลมงผลไม้ก็ล้างตรงนี้ได้
อ่า มีไมโครเวฟด้วยนะแอมเห็นอุ่น
มีไมโครเวฟด้วยและมีที่เก็บรองเท้าด้วยนะนี่
อ๋อเด็กๆดูดูรองเท้ากระจัดกระจายเลย
เนี่ยเราสามารถเก็บรองเท้าตรงนี้ได้
เก็บรองเท้าอะไรให้เรียบร้อยนะคะ
และที่สำคัญเราก็มานั่งแบบว่า อะไรนิดหน่อยกาแฟมุมถ่ายรูปตรงนี้ได้อีกต่างหาก
โอ้โห อยากเห็นวิวข้างนอกมากเลย
นี่ดู ถ่ายลงถ่ายรูปตรงนี้ได้อีกต่างหาก
เฮ้ย สวยมาก
รีวิวนะได้เห็นทะเลด้วย
สีวิวจริงๆเลยค่ะทุกคน
ว้าว
สวยมาก
สุดยอด ดูดีนะเนี่ย
อืม สวยมากเลยค่ะโอ้มีระเบียงด้วย
ว้าว
โอ้ มีระเบียงแบบที่กว้างเลยอ่ะ ไม่รู้สึกอึดอัดเลยค่ะทุกคนค่ะ
กว้างมากอ่ะ คือเอาง่ายบางคนมามาหลายท่านเนาะ เราสมมติมาสี่คนอย่างเงี้ยก็นอนตรงนี้ได้หรือจะ เตียงเสกก็ได้หรือบางคนก็นอนแค่นี้ก็ได้แล้วนุ่มแล้ว
Sofa bed sofa bed อุ้ยพ่อบอมโซฟาเนี่ยปรับเป็นที่นอนได้นะ เห็นไหม
นี่
เห็นไหมแล้วไม่บอกแล้ว เฮ้
อ๋อก็นอนตรงนี้ได้ด้วย
ย ใช่ เป็นไง
อุ้ยสุดยอด
ใช่พ่อบอมดึงออกมาแล้วก็ข้างหลังก็ปรับได้นะ นอนได้อีกสองคนเลยนะ
โอเค
แล้วใครจะนอนที่นี่วันนี้ ตรงนี้หนูยิ้มเหรอ หรือว่าหนูแย้ม
โอ
พ่อบอม
เค โอ้ยนุ่มพอมองโอเคเลยได้ดูฟุตบอลฟุตบอลด้วยกลางคืนเล่นคันดูแอร์
เสียงเงียบเลยนะคะนอนหลับสบาย
ดีมากดีมาก
โอเค เดี๋ยวยังไงนะคะ แม่แม่ปุ๋ยนะ จะให้หนูยิ้มหนูแย้ม รีบเปลี่ยนชุด เพราะเราจะไปเล่น
สวนน้
ฮะโรงแรมที่นี่มีสวนน้ำด้วยเหรอ
ำใช่ค่ะ
เป็นสวนน้ำของในโรงแรมด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใครมาพักโรงแรมนี้ได้เล่นสวนน้ำฟรีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
มีแต่คำว่าใช่ แต่คำว่าใช่นะ โอเค เดี๋ยวขอให้หนูยิ้มหนูแย้มเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ เย้ ตอนนี้นะคะ หนูยิ้มหนูแย้มเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะไปเล่นว่ายน้ำนี่สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ เราจะมาเล่น Kids Club กัน เพราะว่า Kids Club ที่นี่นะคะ อยู่ชั้นเดียวกับสระว่ายน้ำเลยชั้นสามนะคะไป
Let's go
เข้าไปข้างในกัน โอ้ เอ้ยหนูยิ้มหนูแย้มดูสิเทียบกับของตัวเองอ่ะ เป็นเบบีไปแล้วอ่ะ อ๋อมีตรงนี้ด้วยมีการ์ตูนให้ดูด้วยนะคะ ทุกคน เป็นของเล่นไม้เนี่ยเนี่ย อันนี้ตัวเองยังเล่นได้อยู่นะ ตอนเด็กๆอ่ะตัวเองชอบมากเลย โยกไปโยกมาโยกไปโยกมา ตรงนี้เห็นไหมคะ ยีราฟ ถ้ามันเราก็หาตัวของมันตัวยีราฟอยู่ตรงไหนหาให้เจอ
อะไรเหรอ
นี่ หัวอยู่ไหน ตัวอยู่ไหน เด็กเล็กๆอ่ะเหมาะกับที่นี่ด้วยนะคะ เนี่ย เพราะว่าสไลเดอร์อุโมงค์ลอดตรงเนี้ยก็เป็นเด็กๆนะคะแม่ปุ๋ยพาไปดูนะคะตรงนี้ หนูยิ้มหนูแย้มเล่นไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าตัวโตแล้ว แล้วมีที่นั่งเล็กๆตรงนี้ด้วยนะคะ ห้องก็จะแบบกว้างๆนี้เลยนะทุกคน ห้องค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ โอ้ เป็นไงบ้าง
ดูนะ
โอ้กำลังเล่นกล่องกิจกรรมอยู่แล้วคะเนี่ย นี่คือกล่องกิจกรรมนะคะ เหมาะสำหรับเด็กเล็กๆมากมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้กล้ามเนื้อมือนะคะอุ้ย frog กบนะคะ ลายของกบ อันนี้ให้ทายคืออะไรอ่ะ หนูยิ้มให้ทาย ตัว
มาลาย
ม้าลาย เย้ เป็นม้าลายนะคะ ตรงนี้นะคะมีโซน เป็นเล่นบทบาทสมมุตินะคะ เล่นขายของเปิดร้านขายกับข้าวเป็นเชฟด้วยนะคะ มีน้องกำลังเล่นอยู่เลย โอ้หนูยิ้มอันนี้เจ๋ง อันนี้แท่นเฟืองค่ะ แท่นเฟืองอะแบบมันจะเป็นตัวต่อเชื่อมต่อกันไปเรื่อยๆเหมือนดอกไม้เลยอะเวลาหมุนอะสวยๆวันนี้มีเวลาด้วยนะ นี่เวลาบอก
นี่มันเป็นภาษาจีน
เออเป็นภาษาจีนด้วย อ้าวหนูยิ้มอยู่ไหนอะหนูยิ้มไม่เจอเลย
กระจก
<laughs> รอดได้ด้วยเหรอคะ
อ่าฮะ
ตัวเองเป็นพี่แล้วนะ ตัวโตแล้วนะ ลอดรูได้ด้วยเหรอ ลอดตัวหนอนได้ด้วย
อุ้ยเจ๋ง
อะไรอ่ะหนูแย้ม
แม่ปุ๋ยดูอันนี้เปิดกระจก ถ้ามันปิดกระจกแล้วพอมันจะ
อู้
เปิดออกมาตกดังใช่ไหม
ทำไมเสียงดังจังเลยแค่ชื่นชมหนูยิ้มหนูยิ้มนะขอโทษเพื่อน
มันก็เป็นประตูแล้วมันก็จะเป็นโต๊ะขอเล่น
หนึ่งสองสาม โอ้ นี่ถึงเวลาแล้วนะคะ ตรงนี้นะที่สระว่ายน้ำเนี่ยมีสวนน้ำแบบมินิมินิด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปเล่นสวนน้ำใหญ่เราจะไปมาเล่นสวนน้ำมินิมินิก่อนนะคะไป
ต้องล้างตัวก่อนว่า
ไหนคะไปแล้ว ตรงนี้ไงก่อนจะลงสระว่ายน้ำทุกครั้งนะคะ เด็กๆต้องมาล้างตัวกันก่อนนะ น้ำเย็นไหม
Yes.
เออชินกับน้ำแล้ว
ตอนนี้จะเดินผ่านนะ มีบาดาสามสี มีหอยด้วยค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบมีโซนเด็กเล็กด้วยนะคะ เด็กเล็กจะอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ
อยากให้เข้าไปไหมเอาแว่นตาได้ไหม
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงสระใหญ่เดี๋ยวใช้แว่นตาเนาะตรงนี้นะคะเป็น
มีสไลเดอร์ด้วย
เด็กเล็กๆโอ้ตรงนู้นมีสไลเดอร์ด้วยเดี๋ยวเราไปเล่นตรงนู้นกันดีกว่าไหม หนูยิ้มจะเล่นก่อนใช่ไหม
อ่าฮะ
หนูแย้มลงคนที่สองใช่ได้เลยแม่ปุ๋ยไปถ่ายให้แม่ปุ๋ยถ่ายให้ อ้าวหนูยิ้มพร้อมนะ
Yes.
นางลงไปเลย ไปเลย โอ้ยไปแล้วดู <laughs> หนูแย้มไปแล้ว ย่า ตามด้วยแม่ปุ๋ยนะคะ พร้อมไหม หนูยิ้มหนูแย้มรอข้างล่างแม่ปุ๋ยลงไปแล้วโอ้โหโอ้ อ่ะเตรียมตัวนะไป
Let's go.
หนูแย้มจะโชว์กับตัวใต้น้ำค่ะ หนึ่ง ไม่ดูสิ สองสาม
ว้าวด้วยโย
ว้าวเจ๋ง เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวหนูยิ้มจะมาแล้วนะคะ มาเลย โอ้ น้ำกระจายเลย อ่ะหนูแย้ม ลงมายังเนี่ย โอ้ นี่ตรงนี้นะคะจะเป็นทางเดินสกายวอล์กนะคะทุกคน มันเป็นทางเดินนะดูข้างล่างสิคะ ตรงนี้คือลานจอดรถ โอ้ย เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะให้ลุ้นนะคะทุกคนว่าแม่ปุ๋ยจะเดินมาที่ไหน กำลังจะถึงค่ะทุกคนโหเห็นแล้วก็คือแบบเป็นลายธีมฮาวายเลยอะ นี่เลยค่ะทุกคนเห็นไหม The Wave มันคือสวนน้ำค่ะทุกคนสวนน้ำที่อยู่ในโรงแรมเลยนะ เป็นยังไงบ้างน่าสนุกมากๆเลยนะคะซึ่งโรงแรมนี้นะไม่ได้มีเฉพาะสวนน้ำไม่ได้มีเฉพาะ Kids Club ไม่ได้มีเฉพาะสระว่ายน้ำนะคะยังมีห้องจัดประชุมห้องจัดงานเลี้ยงฟิตเนสอะไรต่างๆอีกมากมายเลยนะคะส่วนใครที่อยากเห็นหนูยิ้มหนูแย้มเล่นสวนน้ำที่นี่นะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ อี พี สองนะคะแม่ปุ๋ยจะมาเล่นสวนน้ำแบบจุกๆกันเลยนะคะงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย